หมายแรกเลย นี่ครับหมายเดียวเลยครับกับพิลึกกึกกือครับ สีฟ้าครับหมายก็เป็นคลองนะฮะตรงนี้มันเป็น เขากั้นดินไว้นะฮะตีขึ้นตลิ่งไปลากลงมาช้าๆครับ action ก็ออกซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะกลับปุ๊บแล้วก็ลงสวนได้เลยนี่ฝากไว้ด้วยครับพิลึกกึกกือเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับสุดยอดมากครับ ฝากไว้ด้วยครับกบซุปตา นี่หมายไม้เดียวเลยครับเดี๋ยวลองตีซ้ำดูครับกับพิลึกกึกกือสีฟ้า ที่กัดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราตีไปฝั่งขวาหน่อย ย้ายตำแหน่งนิดนึง เรียบร้อย สายวิ่งสายวิ่งเรียบร้อยครับ นี่ฮะ โอ้ กัดกัดนะครับส่งสายแล้ววิ่งนะตอนนี้วัดแล้วเข้าแก้มนะฮะ นี่ฮะ กัดดีจริงๆครับพี่ลึกกือสีฟ้านะฮะหมายเดิมครับแต่ใส่ตีเบี่ยงจากตำแหน่งแรกมาหน่อยนึง ย้ายไปทางขวาหน่อยนะก็ยังกัดนะฮะ นี่ฮะกัดแบบไม่ระแวงเลยครับกัดปุ๊บแล้วก็ลงสวนได้เลย อันนี้ก็คืออุบัติเหตุครับเข้าแก้มก็หมดสิทธิ์หลุดครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบซุปตารุ่นพิลึกกึกกือสุดยอดมากครับ กัดเป็นชายย่างเลย โอ้โหตีให้ตรง อยู่ตรงชายหญ้าอยู่นะฮะ อืม กัดไม่โดนอีกแล้ว มันจะถึงตลิ่งเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้มันกัดเลย ลองให้ อืมแล้วอืมโดนจนได้ ดักรออยู่ตรงนี้ ตัวไม่เล็กด้วยนะครับ นี่มันกัดตรงหญ้าชายหญ้านะครับมันตามมาตั้งแต่ไม้แรกแหละ เรียบร้อยครับ ใช้ gripper ดีกว่า ใจเย็นใจเย็น นี่ฮะผลงานพี่ลือกือนะครับลงคอไปเลย กัดอยู่สองสามทีครับอยู่ชายหญ้าตรงนี้ วิธีการใช้งานไม่ยากครับตีไป ตั้งคันให้สูงนิดนึงกอมาช้านะครับย้ำช้าๆนะครับไม่ต้องเร็วครับ action ก็จะออกซ้ายขวาซ้ายขวานะ นี่ฮะกัดดีจริงๆครับ พี่ลือกือลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ อืม สงสัยก็ไม่ทัน เนี่ย กี่จังหวะมันกัดผมส่งสายไม่ทันนะครับเลยเดินตามไปเลย นี่ฮะลงคอไปเลยครับ พิลึกกึกกือสีฟ้า เนี่ย นี่ครับเล็กใหญ่โดนหมด เก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับฝากไว้ด้วยครับกบซุปตารุ่นพิลึกกึกกือสุดยอดมากครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ทองไหมทอง งานกับพิลึกกึกกือครับสีเขียว นี่ครับอุ้ย <laughs> วัดลอยเลยครับ อย่างเงี้ยไซส์เล็กๆอย่างนี้เก็บเรียบครับกับพิลึกกึกกือยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยฮะกบซุปตารุ่นพิลึกกึกกือ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับสุดยอดมากครับ